เอาเข่าใส่ในบาตรส่วนว่าปัจจัยและขนมเครื่องต่างๆใส่ไปในถุงเด้ออันนี้ก็ขอ บอกให้ญาติโยมนะได้รับและก็คณะกรรมการเฮาได้
นี่ เอาเบิ่งพระ พุทธศาสนิกชนที่เป็นของ
เบิ่งแย่งช่วยนะก็ขออนุโมทนาบุญนำ
ชาวเวียดนามเนี่ยใส่ชุดขาวเนาะ
พ่อแม่เฒ่าแก่เนาะมาได้นะตอนนี้เปิดโอกาสให้ ญาติโยมสาธุชนเฮาบางคนซองหาได้ยินแต่เสียงเพิ่นว่าอยู่ไสอันบอนเพิ่นโม อยู่ทางด้านหน้ากรมเรียนเด้อเนาะเป็นตัวแม่ใหญ่เฮา มากันได้ถือว่ามาด้วยจิตด้วยใจหรือเอาลูกเอาหลานมานำกันแน่ แต่ว่าโอกาสดีเนาะเฮาได้มาทำบุญต่อหน้าองค์พระเจดีย์โลกะจุฬามณีเนาะหรือว่าพระธาตุหลวงพระธาตุหลวงหมายถึงพระธาตุที่ใหญ่เนาะพระธาตุที่ใหญ่แล้วก็มีพระธาตุน้อย30ลูกหรือว่า30องค์น้อย อันนั้นเลียนอ้อมนะเป็นหมายถึงบารมี30ทัศในการบำเพ็ญบารมีของ พระโพธิสัตว์หรือว่าอันนั้นเนาะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้บุญหลายมื้อนี้เนาะได้มาเพาะมาโม่ได้มาตักบาตรหยาดน้ำ ท่านให้แก่สงฆ์เอาไม่ออกจันทวีแสงโมทนามาแล้ว100,000 กีบเอาเข้ามาจดชื่อเด้อ ต่อหน้าพระอาจารย์ฝ่ายกรรมการของเฮามีหลายๆองค์มื้อนี้ได้นั่งจดนั่งแต้มนั่งเบิ่งนั่งแง่เนาะทั้ง หลายบ่อนทั้งครูบาอาจารย์เข้ามาหลายๆเนาะประธานอบต.เมือง ไปในสี่ตัวเมืองใหญ่เนาะมาหลายเนาะในทั้งเมืองสังขบุรีเมืองศรีสัตนาเมืองศรีโคตรเมือง อันนั้น หาดทรายฟองเมืองนาทรายทองนะก็ได้มาร่วมหลายอาจองค์มื้อนี้เอาติดตามมาศรัทธาไม่ออกท่องสวรรค์เด้อเนาะโมทนามาแล้ว100,000 กีบและติดตามมาไม่ออกจันสี50,000 กีบสาธุ สุขภาพอยู่ดีมีสุขญาติโยมเฮาเอาแล้วก็มีศรัทธาผู้ใดเนาะนี่เพิ่นก็ได้จดอยู่เอาก็อดใจรอจักหน่อยสลับสับเปลี่ยน กันเข้ามาได้ญาติโยมมาซาที่เสียใจเด้ ผู้ใดมาซาสจได้ เสียใจเพิ่นว่ามาไวก็ได้บุญเช่นเดียวกันโดยเฉพาะเนาะทาง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้นั่งรอท่าหลายๆอาจองค์มื้อนี้ครบ ทุกองค์เฮาได้เห็นได้นบได้ไหว้ครูบาอาจารย์โอ้ยเป็นบุญหลายและญาติโยมเฮาหาได้ยากที่เพิ่นจะได้มาร่วมตัวกันกันเฮาจะไปหลอกแต่ละวัดนี่ต้องได้ไปหลายวัดได้จึงจะเห็นหลายร้อยองค์
เอาแม่เกดบีบแม่พะแดค่อยเอาผู้เดียว
เอามีไม่ออกข้างไสยศีลมาแต่ดงปาลานคา โมทนามาแล้ว500,000 กีบสาธุเอาจดชื่อได้แม่เด้อพระอาจารย์เพ่งพระอาจารย์ อันนั้นเนาะจดให้เพิ่นแน่เอาได้บุญหลายเนาะทางไม่ออกข้างไสยศีล โมทนามาแล้ว 500,000 กีบเอาขอให้มีพละ
อันนี้เพิ่นมาตักบาตรด้านหลังของโบสถ์ด้วยด้านหลังของโบสถ์
อานิสงส์บุญสู้อยู่ทรงเด้อเนาะสุขกายสบายใจให้ห่างที่ทวีคูณ ดีล้นดอกเดินหลังเอาติดตามมา ศรัทธาของพ่ออินทโนไซ โมทนามาแล้ว100,000กีบสาธุแม่ออกจอนปากเงิม100,000กีบโอ้มาแต่เมืองปากเงิมเอาแม่ออกบัววอดบ่ บัววอด50,000กีบโอ้ยเนาะถือว่า เป็นกันจิตใจดีมีศรัทธาได้มาโมทนาใส่เต่า
เบิ่งบรรยากาศเนาะ
ใส่หัว
บรรยากาศเพิ่นมาตักใส่บาตรอยู่ทางด้านหลังของพระธาตุหลวงเนาะ
เจริญเสริมคุณพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามอันประเสริฐเด้อขอให้กุศลเกิดขึ้นในทุกเช้าทุกเมื่อยาม
หรือว่าด้านหลังพระธาตุหลวงมันเพิ่นเบื้องต้นในเช้าๆเพิ่นก็
เอาติดตามมาแม่ออกสมศรี
เอาไว้ให้เนาะ
สหมหาราชเนาะมหาราชโมทนามาแล้ว 50,000กีบสาธุแม่ออกสมศรีก็มา
ผู้หลักผู้ใหญ่การนำต่างๆเนาะมาตักบาตร หยาดน้ำเนาะหลังจากแล้วที่ค่อยแม่น
หรือว่าสมศรี
มวลมหาเนาะประชาชน
สมพงษ์เนาะยังก็มาได้นะญาติโยม
ชาวนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือชาวสปป.ลาวก็คือ
มาได้ทุกบ้านเนาะ มาหลายคน จากต่างคนต่างมานี่มาเป็นว่าต่างคนต่างกินข้าวต่างภาษาก็มาต่าง
ชาวพุทธศาสนิกชนต่างประเทศสามารถเนาะ ใส่บาตรหยาดน้ำได้เนาะ
ต่างคนต่างอาบน้ำสัมมาเกียงดอกต่างกันเอาอย่าได้เก็บดอกว่างบ้านอื่นมาส้มให้เจ้าพ่อก็เก็บดอกกระเจียวเคียงหัวอย่าได้ไล่ลืมถิ่นข้องคำนี้เก่า
นี่แหละ เบื้องนี้ก็มีคือกัน
ของพระพุทธเจ้าเฮาได้สั่งสอนเอาติดตามมาไม่ออกคำแพงดวง ปันสิเนาะโมทนามาแล้ว500,000กีบสาธุ โอมาแต่ฝรั่งเศสโอ้ยขออนุโมทนากุ้ง ปารีสบอก ปารีส กรุงปารีสเนาะอนุโมทนานำแม่เด้อเพิ่นก็เดินทางมาไกลได้มาฮอดจอดถึงบ้านเกิดเมืองนอนมาสู่ภูมิอันแสนหักของพวกเฮา แต่ว่าคนลาวเฮาไปไสก็บ่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดเพิ่นว่าคือฮอดเด้เนาะคือฮอดบ้านก่อนเท่าหลัง ตั้งแต่เฮายังน้อยได้เลาะลิ้นเด้ตอนนี้ก็ได้มาเห็นบ้านเมืองเจริญเอาขออนุโมทนาบุญเนาะแม่ออกวิไลพรนะโมทนามาแล้ว100,000กีบแม่ออกคำแพงเนาะที่เพิ่นมาแต่ฝรั่งเนาะมาแต่ฝรั่งดวงประจิตบ่
เห็นได้เบิ่งไป มาแต่ฝรั่งก็หลายเด้อต่างประเทศนี่มาแต่อเมริกาก็มีฝรั่งก็มี
ดวงประสิทธิ์เนาะโมทนามาแล้ว 500,000กีบสาธุอายุวันนะสุขาภละ
ถือว่าเป็นชาว
สุขกายสุขใจอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนโรค
กันพุทธศาสนิกชนชาวลาวชาวอย่างที่ว่ามาจาก
ภัยไว้เถิน
ฝรั่งประเทศฝรั่งเศสประเทศอเมริกา
เอาติดตามมานะ เนาะได้อีกเทื่อนึงเด้อในการใส่บาตรเฮาห่อครบ
เนาะนี่
มาแต่น้องดาพุ่นเด้เนาะขอโควิดประเสริฐ บ่อนที่อาตมาอยู่ได้น้องดา ขอโควิดประเสริฐเนาะโมทนามาแล้ว200,000กีบสาธุเนาะขอโควิดแม่ออกลัดดาห่านไทยเครื่องก่อสร้าง
นอกจากอันชาว นครหลวงเวียงจันทน์ก็คือชาวสปป.
นะ ก็เป็นคนใจบุญสุนทาน
ลาวแล้ว เนาะก็ยังมี
น้องดาเมืองศรีโคตตะบองนะญาติโยมเฮา
เนาะพุทธศาสนิกชน
บ่ได้พันเก่าเลี้ยวไปได้เนาะไปหาต่อแว
อัน มาจากต่างประเทศบ่ว่าแม่นชาวลาวก็คือ
พวกมาบ้านเจ้าของจักหน่อย
นั่นน่ะเชื้อชาติลาวเนาะ
เอาญาติโยมใส่ไปเด้อสำหรับ
ก็คือชาวต่างประเทศ
ปัจจัยให้ใส่ในถุง
ที่ว่าถือศาสนาพุทธ
ส่วนว่า
ເນາະ ຫຼືບໍ່ຖືສາສະໜາພຸດກໍແລ້วแต่ เพิ่นมาแล้วเพิ่นก็มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาเนาะ มากราบไหว้บูชาองค์พระธาตุใหญ่ พระธาตุหลวงเนาะ ซึ่งเป็นองค์พระธาตุที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเนาะ ของ สปป.ลาว ก็คือນະຄອນຫຼວงວຽງจันทน์นี่นะ เนาะ นี่เป็นสัญลักษณ์อันหนึ่ง เอกลักษณ์อันหนึ่งของ เอกลักษณ์อันยิ่งใหญ่ของชาวนครหลวงเวียงจันทน์ ก็คือชาว สปป.ลาว ก็คือเนาะ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเนาะ พากันหลั่งไหลมาตักบาตรหยาดน้ำ เพื่อเป็นสิริมงคล ก็คือเพื่อขอพรชัยจาก ขอพรชัยจากอันองค์พระธาตุใหญ่ พระธาตุหลวงเฮานี่แหละเนาะ เพื่อจะได้เอาพรชัยนั้นเมือฝากลูกฝากหลาน ฝากพี่ฝากน้องอยู่ที่บ่ได้มาเนาะ
วันงาม มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มานั่งเป็นมงคลให้แก่เฮา เอา แม่ออก
ผู้บ่ได้มาก็ได้บุญได้ศีลนำกันเนาะ
แม่ออกลัดดาพร โพธิสาราช 50,000 กีบ แม่ออกขันเนาะ โมทนามาแล้ว 100,000 กีบ สาธุ อนุโมทนา เพิ่นมาปอนโบนัสชาวพุทธทางเวียดนามเนาะ เพิ่นปอนให้ เอา ได้บุญหลายๆ เด้อแม่ออก เอา แม่ออกศรีสมร บัวพา โมทนามาแล้ว 100,000 กีบ สาธุ แม่ออกศรีสมร พรแก้วสิส่งนำเด้อ ขอให้ลูกราบรื่นสมดังกะใจหมายเนาะ ขอให้สุขสบายคู่สู่ยามเว็นมื้อ เอา ติดตามมาได้ญาติโยม ผู้หนุ่มกะมา ผู้เฒ่ากะมา มื้อนี้บ่ให้อาย หนุ่มสาวกะมากันได้เด้อ ผู้หนุ่มผู้สาว ผู้เฒ่าผู้แก่ ติดตามมาพ่อออกศรีสุพรรณ แวงที่สาร โมทนามาแล้ว 100,000 กีบ สาธุ อย่าลืมอย่าพลาดเด้อญาติโยมเด้อ นอกจากถ่ายรูปฟรี อยู่บ่อนนี้ยังเปิดโมทนาเด้อ <laughs> แม่ตู้แพง โมทนามาแล้ว 100,000 กีบ สาธุ และพ่อออกแก้ว จอมสวรรค์ แม่นบ่ พ่อออกจอมสวรรค์เนาะ โอ้ย พ่อออกแก้วบ่ พ่อออกจอมสวรรค์ แก้วสวรรค์อีกบ่นี่ โอ้ย โมทนามาแล้ว 100,000 กีบ สาธุนำพ่อออกจอมแก้วสวรรค์นะ ก็ขอให้สุขกายสบายอุราวาสนาดี มีความสุขนะ อายุมั่นยืน มั่นยืนนาน เอา ติดตามมาแม่ออกผู้วอน พร้อมด้วยครอบครัว โมทนามาแล้ว 50,000 กีบ เอา นี่เจริญพรกันแล้วกันเนาะ หน่อยหลายบ่ว่าเนาะ โมทนามาทำบุญนำกัน ตอนนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นกำลังสันภัตตาหารเช้า ทางเฮาก็เอาบุญ หลังจากนี้ญาติโยมก็ไปช้อปปิ้งได้เด้เนาะ หลังจากที่ ใส่บาตรหยาดน้ำแล้วก็ไปสอบปิ่งข้างนอกมีปิ่งไก่บั่นข้าวหลาม นุ่งแผ่ไม้งามๆเนาะเลาะบุญ ThatLuang เอาไม่ออกคันธลีโมทนามาแล้ว 50,000 กีบทานปอผู้ทอน แก้วดวงมณีพร้อมด้วยครอบครัวเมืองไส้เศรษฐาบ้านโนนสง่านี่แม่นปั่นพระอาจารย์คำหลาบอกกันหน่อย โนนสง่าได้นี่โมทนามาแล้ว 200,000 กีบ ได้บุญหลายๆเด้อทางทานปอผู้ทอนนะ โมทนามาแล้ว 200,000 กีบนะถือว่าเป็นเงินกีบได้ลังไหลกันเข้ามาเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ญาติโยมได้จกทงซ้ายย่ายใส่ทงขวาคว้าเอาลูกเอาหลานถ้าผ่านมาทางเวทีก็ถือว่าได้บุญได้หลายนะย่อมือซื่อๆก็ได้บุญได้ญาติโยม สาธุก็ดีแล้วเพิ่นว่าเห็นคนอื่นใส่บาตรสาธุแปลว่าดีแล้ว ยกเว้นเห็นพระตกคันไดเด้อเพิ่นบ่ให้สาธุนะ ห้ามสาธุคันพระตกคันได ต้องว่าโอ้ยอีต้นเด้ว่าซั่นเด้เนาะ พวกนั้น ไปติดตามมาไม่ออกบัววอนมุนท่าเนาะโมทนามาแล้ว 50,000 กีบไม่ออกอำไพ โมทนามาแล้ว 200,000 กีบพอออกคงสว่าง 20,000 กีบแม่ตู่แนวดีบ่หรือนวลดีนี่ 100,000 กีบแม่ออกสอนเพชร 100,000 กีบแม่ออกบุญศรี 100,000 กีบแม่ออกแก้ว 100,000 กีบอามาเด้อแม่ออกคำเพี้ยนเนาะ 50,000 กีบแม่ออกเอ30หรือ50ขออนุโมทนาเด้อ 50,000 กีบหามาได้เด้อญาติโยมเด้อผู้ใดสิมา จดซื้อ บอกได้นะมาต่อบุญต่อกุศลนำคณะกรรมการได้ก่อนสิกลับออกไปเนาะตอนแรกก็มาใหม่ได้แต่ว่าตอนนี้เป็นโอกาสดีได้เฮาได้ ทำบุญได้ เพาะโมเนาะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮา มาทำบุญหลายๆติดตามมาครอบครัวไม่ออกเจินตีทันนะไม่ออกลีเจืองโมทนามาแล้ว 100,000 กีบคือสิเมนพี่น้องทั้ง เวียดนามของเฮาได้นี่เนาะฟังชื่อเพิ่นนี่เด้ไม่ออกเจนตีทันไม่ออกลีเจืองเอาอนุโมทนาบุญกุศลนำ ทุกฝ่ายนะที่มาแต่ไกลแต่ไกล มาแต่ฝรั่งอังกฤษเนาะมาหอดจอดถึงแล้วเอาติดตามมาศรัทธาไม่ออกดวงทิพย์บุปผา 200,000 กีบไม่ออกสุภาลาวันนะสุภาลาวัน 100,000 กีบไม่ออกสุสดา 100,000 กีบและติดตามมาไม่ออกกัน 100,000 กีบแม่ออกบุญมีเนาะโมทนามาแล้ว 50,000 กีบเอาติดตามมาแม่ออกวันเพ็ญนรสิงห์มาแต่บ้านเมืองวาทงโมทนามาแล้ว แสนกีบสาธุอนุโมทนาเด้อถือว่า บุญคำน้ำสู้หลายๆเนาะมาทำบุญได้ บ่ให้ขาดได้มื้อนี้เป็นโอกาสของทุกท่านเนาะน้อยหลายบ่ว่ากันเด้อมาทำบุญผู้เล็กผู้น้อยหลายเข่าโฮมเข่ากสิเป็นอันหลายนะเอิ้นว่าโฮมร่วมด้วยช่วยกันนะเป็นตู้แม่ใหญ่ หลายๆท่านเนาะได้ปอนบาทแล้วก็จะลืมมาจดมาแต้ม เอาสอกหาบ่ <laughs> อยู่ตั้งพี่แหละเนาะบอนมุมบอนแจหายากจักหน่อยเอาอันนี้เป็นเสียงบุญเด้อถือว่าสถานที่แห่งนี้เปรียบเหมือนทูตทางสวรรค์ได้ญาติโยม ผู้ได้จดแล้วก็ยืนมาเลยก็ได้เพราะจะได้กล่าวอนุโมทนาบุญกุศลนำ ซึ่งเฮาก็ได้รับความ เมตตาในเบื้องต้นแต่เศร้าๆนอกจากประเดชพระคุณ พระทานใหญ่เพิ่นได้กล่าวไปแล้ว เอาครอบครัวลูกหลานเนาะถือว่าครอบครัวลูกหลานของแม่นบ่ยาพอตู้ยกกระบัดบ่ ยาพอตู้จาง ว่างเนาะ สิง ทรงไสผลอยู่บ้านโพนไส้เมืองไส้เศรษฐาอนุโมทนาบุญนำ100,000 กีบสาธุอนุโมทนาเอามีออกเกียรติมีไส้โมทนามาแล้ว100,000 กีบสาธุ ติดตามมาแม่ออกสุขสวรรค์50,000 กีบแล้วก็ติดตามมา แม่ออกวันเพ็ญน้องนรสิงห์อ่านไปแล้ว300,000 กีบสาธุเอาบางคนก็สอบหา สอบหาจนตาลายอยู่แถวนี้ละญาติโยม มาเรื่อยๆเราสิเห็นโอ้ยหลายคนก็อยากได้บุญน้ำกันเอาก็มาจดมาแต้มนอนยกใส่เข่าเข่าใส่หัว น้ำกันเด้อ ตอนนี้พ่อใหญ่ครูบาอาจารย์เฮากำลังสันภัตตาหารเช้า
อันนี้เป็นเบื้องทางด้านหลังของ พระธาตุหลวงเนาะก็มี อันนั้นเนาะด้านหลังก็มีเบื้องซ้ายเบื้องขวาเพิ่น
ติดตามมาพอคุณไหล
เปิดโอกาสให้ตักบาตรน้ำเนาะเบื้องต้นก็แม่น
ไสยศรีโมทนามาแล้ว
เพิ่นเอา เป็นสถานที่ไว้ให้แก่
50,000 กีบแก้วเพชรมณีศรีสุนทร50,000
เนาะ
กีบฟาร์มพอแสง500,000
ไว้ให้แก่
กีบโอ้ยเป็นใจดีบ้านปลาย
นั่นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
บ้านได้ทานไงเอาได้นี่โอ้คนละปลาย
การนำภาครัฐตักบาตรแต่เช้าๆพุ่นแหละแต่เมื่อ
อันนี้ปลายคนละคมโอ้คนละปลายเนาะพอ
อันน่ะผู้นำภาครัฐเพิ่นตักแล้วเนาะหลังจากนั้นเพิ่นก็เปิดโอกาสให้แก่
500,000 กีบ อาโมประสงค์ออกน้ำ 20,000 กีบนางดอกแก้วดอกไม้
อันน่ะ พวงประชาชนชาว
100,000 กีบออกสิงคำอุทัยวัน 100,000 กีบสาธุ
อันน่ะ ชาวลาวหรือว่าชาวพุทธศาสนิกชนบ่ว่าแต่ชาวลาวชาวต่างประเทศ
แม่ออกท่องเหลืองบอกหรือว่าออกท่องเหลือง
ก็แม่นว่าสามารถมาตักบาตรหยาดน้ำได้
5,000 กีบ 200,000 กีบสาธุ
เนาะ ก็มีชาวต่างประเทศที่เพิ่น
อนุโมทนาบุญนำ แม่ออกก้อนทิพย์ 100,000กีบสาธุแม่ออกบัวแก้ว
เนาะเลื่อมใสในพุทธศาสนาเพิ่นก็มา
กีบ แม่ออกสุขทวี
เพิ่นก็มาตัก เดินทางมาตักบาตรเนาะ เข้ามาตักบาตรอยู่ในพี้ละเนาะ มันก็แล้วแต่ใจศรัทธาของไผ ตักอยู่ใน ตักอยู่นอกก็แม่นได้บุญเท่ากัน แต่ว่าความเลื่อมใสของคนเนาะ แต่ละคน
50,000 กีบ
ใสของพุทธศาสนิกชนแต่ละคน บางคนก็มักตักอยู่นอก บางคนก็มักตักอยู่ใน ก็แล้วแต่เนาะ
115,000 กีบ สาธุ โมทนาบุญกุศลนำหลายๆ แม่ออกลัดดา จอมเพชรใต้ 50,000 กีบ และติดตามมา พ่อตู้ พรหมมา พร้อมด้วยครอบครัวมาจากห้วยหงส์เด้อ 200,000 กีบ สาธุ ขออนุโมทนาบุญกุศลนำทุกทุกท่าน เอามาได้เด้อ ญาติโยมฝากชื่อ บางคนก็ซอกหาว่าอยู่ทิศใด เพิ่นว่าบ่อนโฆษณา
มีเท่านั้นแหละ ข้าพเจ้าก็สิให้เบิ่งไปแบบพลางๆ ไปเนาะ
อยู่ทิศใต้
เนาะ ข้าพเจ้าก็แดดฮ้อนคือกัน
ติดตาม
ถ้าพุ้นแหละ
วิก แมวลีก โมทนามาแล้ว 100,000 กีบ สาธุ หามาทางทิศใต้เด้อ ญาติโยมเฮา เนาะ หาบ่อน